อเอาตอนนี้ไปลงได้สวัสดีทุกคนมันนี้เข้ากับชิพาทุกคนนามาเลาะกินแตงเนาะกับสาวสองคนเนาะซึ่งสาวสองคนจักมาทางใดทุกคนแบบสรงมาว่นนีอยากกินแตงก็เลยชวนมากินอยู่สวนเนาะก็คือคลิปก่อนท่าบอกว่าท่านอยากท่านอยากอะไรก็สรงมาเนาะ เดี๋ยวสิพาผักฟรอนด้วยวะแม่เนาะเดี๋ยวสิหัยบ่งว่าเป็นไพุ่กคนเนาะผู้ชายสองคนทุกคนว่าเฮ้ยกดยำเลยคลิปนีฮะก็เช็ดคลิปมากลิ่นแตงกับผู้สาวว่าสันมีมีน้องสาวคนหนึ่งแล้วเขเมินมาว่าหาเช็ดคลิปกินกับกินแตงกับผู้สาวเนาะพี่น้องเดี๋ยวเช็ดคลิปเนาะเดี๋ยวใช้เบิึงฝนฝนคอยเห็นเจ้าเรืองคนละสองหมากไปสีวานกูกันไป ก็ละมาก็กรได้จังไายอันนี้เอาคอยใช้เจ้าเลี้ยงคอยคอยคอยอยากคุยจักวะสองคุณจับไพ่ไพ่สิเหลี่ยมเป็นหมากซุกหมากนู้นต้องเลี้ยงมากไงเออคุณจะว่าหมากน้อยหมากใหญ่ก็คือก็คือเก่าก็คือคนแหละคนใหญ่สือประสบการณ์หน่อยมันกับคือว่าแหละตัวนี้เราปิดแล้วมือสาวนี่ ช่วยไม่รอปีติชบัวสาวพูดยังเหลือประมาณสารสีห้มาทั้งนี้ออกมาจากคมนะอยู่ในโคมมันกันอันนี้ได้มันมีมันสิบุได้ครับอ่ามิตามินซีจากแสงอาทิตย์เนี่ตระคาหนีึ่งสองสามสี่หาไฮโบทันปิดมือนสาวนี่เลือกเลยบ้าน,าานเลือกเลยผมอย่าเลือกเลยได้ยังไปบุได้ <c oughs> <c oughs> โควิดอยู่โควิดก่อให้จะเลือกเลยว่าพี่สิเลือกหมากที่หวาน ให้เจ้าเลี้ยงเลี้ยงมุงกรันอันนี้เจ้าจะเฉลี่ยงเฉลี่ยงแบบได้หมักหมักวานหมักปูวานเดี๋ยวก็สิเดี๋ยวก็สิปิดหมักหวานให้ซีมคอยใชเจ้าอี่ปิดก่อนเขาละหมากมันซุกกับเป็นสีนี้กันแบบมันจะคอยสิบอกว่ามันซุกเลยมันจะแตกเอาแบบง่ายๆกันในขวัญมันจะไม่แตกออบในขวัญมันน่ะเท่าตัวหมักมันนั้นมันจะเป็นหมักซุกแล้วก็หวาน อามีนเนี่ยอามีนปากขวานมันสาดเดือนเห็นเลยบหมากหนึ่งฮ้ยเห็นลายหมากอยู่กินเบิร์ตไปแหละแต่แม่บ้านบัวบานบ่ ใส่ตัวอมันเป็กอะกมันนะไนอ่ะมันแบว่ายวนๆนั่นเนี่ขนาดซาเดือนยังหูจักออามือวานไดกินซสยกันบอได้ก็ละหมากเลยเด้หนิไปข่าวโฮมไปเด้อมดูเจ้ามอคอยคอยห้จอนี้ก่อนคอยรับรองวันน้เจับวานเด้อน้ำเดือนะสิวานอยู่ ฮะให้กิน<อ> <c oughs> ให้ซีมก่อนกอว่าน้ำพ้นพนี่สีวานอยู่น้ำเดือนกับวานกันแต่ว่ามันสีวานต่างกันที่จะบบเก่นั่นแหละน้ำเดือนนะ่ะสีวานกอบยาก มันยังเด้6วนนึเดอนวันน้ำมันยังที่ปักน้ำยังน้ำมะเตืปลาหนอกแลล่าก็ได้เปลือกมันนะเปลือกเปลือกเปลือกน้ำือดาเาจ าอหวานแบาน้ำพุนดิบุพพนมันจ๋อยดิหวานแมากใครซีมเนี่ยอีเดอนหวานอันีได้ก็อยากกินหมูแดงแล้วอยากกินนิมือด้วยฮะลงมาสีซีมผ่านไปดูเดี๋ยมาทนี้กีได้ผ่านไม่จะไหน ก็จาธรรมดาเพราะมันบรแก่หัวใจม่หวานเอาไมีจุดตาแก่มากนียเอาไปปลูกายังไม่รถสมเดี๋ยวขอไม่ซีดเหมือจกันลายตาเอาไนันไปปลูกจะได้บบหูแล้วไ่เคยเอาไนปาอยาปลูกเอาเบียเมีเบียมัเบ,บียกระาจากนานี่แหละเบียกรจากคอยนี่และเบียรนี่ก็ได้ เอาเจ้าไปปลูกอืมเอาขอ่ยาขอยไปปลูกไปได้เสียข่อยไปฝนฝนไปปนอ้อยด้วยฝนไปหวานลงฝนอ้อยท๊อ <c> ป <oughs> มาขอในกว่าเพียงหนึ่งนี่วแบอบกขอบใจขอบใจบอกให้แบบบอต่างกันจักโ <c oughs> <c oughs> บออของขอ่กับวานเะนี่ยอย<อ>ู่มันจะสองคนโมจางกัน Marvel marvel. Model model. มานำเดวไปำเดวบายอยู่นกับเดือนกับบหา้อเนาะบ่งกนาะันห okay, ้ามเยอยไโอเคนะทุกคนอ่าเมื <h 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 ่อกี okay, okay, ้นี่ให้สาวพ้กับสาวเดือนมาปิดแต่งเนาะให้ให้เขาจะเลืออาว่า มักได้ไม่สีหวานหมักหมักหมักได้บาหวานเนาะแหงแค่จะเหลืองจนก็โรมาเดี๋ยวีิมันมันเลืองแหงแค่จะซิมเลยสำหรับชีวาเฮาอันนี้ฮับปีสก็แค่จะปีสเนาะสิปินได้ <c oughs> ก็คือห้าบ,บอกเลยทุกคนเรื่องคือวา่าหมักมันหวานนะตัวนี้ก็หวานหมกนักน้อยๆเดี๋ยวแค่จะซิมหมักจะลุนขวัญแค่จะสีวไว้เลยแต่กระหมากนี้ มักงูวัท่านสุกซำมักงูวัท่านสุกถ้านไยอยากมู่เลยบร้อยแล้พี่แงก่อนพี่นอ้องเยอะเชี่ยมากนี่เนาะ ทำไมข้อเลือกเนี่ยอุ้ยโบวานกัดย่อมเลยพี่น้องเลยท่านขอเลือกนี่โบวานเลยย่อมเลยจะปิดใครแหละชิบสวนเลย,เลยโบวานก็น่เยอะอ่ะเอาตัวนี้ให้เขาละหม,มาดเลยแท้จริงนะข้อเลือกจะให้รลายก็นหนี้ก็ได้แต่ว่ามัน <c oughs> มันร้ายพวกขัดเลือก เดี๋ยวสิสองหมากเนาะเดี๋ยวร้อยเดี๋ยวชิพายเขาจะซีมเมืองบอลนี้้อาวเอาตอนนี้ไปลงได้ำซีมดูสยซิจะปิดปีกข่อยปิดนงแตัวสาขนาดมันกระบอกคือกันอีกมันกระบอกคือจของสวนปิดแล้วเลยเป็นระหุนะใครจะเลือกปิดผ่นเอาอีกลายะก็ได้เปลือกมันนะ กินนวลมันของพ่นปิดเนี่ยได้อยู่ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ปะไม่ได้เลยหาชี้เปอร์เซ็นต์ลดลงอยู่อันนี้อมประมาณอะอออน่ะจิอ๋อตั้นมันสูงมันลุนขวัญตอนนั้นนะตัวตัวนี้น้อยหน่อยนะตัวน,น้อยมันลุนขวัญขวัญลุนเออกำลังลุนจากขวัญน,นั่นแหละ บอ้คันขวัญคันขวัญลุนนี่มันช่ออกจากเงาแล้วได้ขวัญไงตัวนี้หมากลุนหมากลุนจากขวัญวานเยอศบอเขาว่าหมากเนี่ยหมากปินเออวานเดี๋ยวจับกูคือเขาเขาจับปินมาเด็บอ้คือกันเลยอันนี้มันกบตัวที่ว่าเคยปีนมามันกบๆ้อนวานคือแบบ เขาอย,ยู่จ่าเนุ่มหนุ่มๆสมๆมันห um, okay. so. pues วานสามรสชาติเพราะมันโมทันซุกเขเคือบไปหาสือเคือบของที่ว่ากจะคลายมันจะเป็นหมากเคี้ยวนะเขาบุยกชื่อมันโมซุกมันโมซุกแล้วมันสมถ้าถ้าถ้าไม่ดีก็จะเผื่อก็าจะเมื่อโบมอีก็จะพาค้ายแล้วเราไม่ ขีดต่อคิโลเมตรเจ็ดนาทีครึงสม่วโมงรัดมาตั้งแต่นน่นเตยรัดมาแส่อันนี้ทางรัดสิบสองทางมาดาตุมาตามเจ้าโซ่ไข่แล้วคือบอกคือว่าเลยนะบอกวันนาซิงกับบุหูวันส่งนะกบุหูวันสอกกับบุหูปันน้ำหอมพี่เชยไกลยไกลแล้วก็เป็นตยานเพราะทาันอจาดรัตมาทางนั้นเถอมันมีป่าลัดมาทางป่า ทาไมเขาเมื่อวานกไม่ใจขี่เมื่อทางนี้ขี่ไปซื้อเลยมั็นสเก็าในเมืองเก้าจักตีตลาดสช่ไหมคีใจตลาดหน่อยนะเออเก่าเก่ามาทางนั้นเหมือนกับเจ้าบอกบ้านเลยต้องเรีนที่แรกเก้าเก้าขึ้นว่าเจ้าเก้าจักรน่าเสี่ยงคือว่าคือจักรน่าเสี่ยงเขบอกเลยแหละบอกเหมืนท่ากระหู้เขาบอกบ้านเหมกระหู้บมเคยมาเจ้าเ่อทางนี้เจ้าที่เมดเขแต่พ่นซิมมาแถวนี้เขาแต่พ่นซิมเจ้ายังมาพ่นซิมมาแค่ดีหนังรู้ไปล่า มะลินมงมหัศจรรยเซฟบนภูนี้โหจัดท่นานแต่ละเคด่ยังมาทั้งเมา,าบ้งา,างแอ่ะคือว่าบันทีหกเดือนเดือนสิบมา,ามันมีบุญบางไที่นี่บ้านไกล่บ้านต่อไปนี่นนอันนี้ได้บ้าน่อย <laughs> <laughs> มา่อยอยืนอก้ิงตาม,มาบ้าน่อยอยืกใต้เล้ <laughs> เลว <laughs> ทางภูน,นี่มันจะเป็นบานสว่าง นี่ต่อต่อไปมันจะเป็นคำหลวงติดๆนี่แนมเห็นแล้วมันจะขามขามไปอีกบันหนึ่งเป็นสองว่างผูง้จักบอกกลัวดำกลัวดำคำสั่นถามว่าเคยไปบอกอยังบอกเคย,เคยอย่ามา,จ,าจะจาเคยไปมันที่ฮกมันจะมีบุญไผงที่ถามนอันนั้นก็จะเช็ดข,าขาจารูมาขาจยายันจะกิน,นขจารูมานจานนี่น ชนเก็บเบิดผุและว<อ>จีนเก็บเบิดจังเศร้าอันนี้ใส่น้ำมันอันนี้เขากใสใ่พวกหมูว่านหมูซื่นไงนอันนี้ยังใส่อยู่เออยังใส่แหละวโย่ก็คือเจ้าแล้วโบดพวกินหนักมันยังตายมึนนไยงได้ใส่ขู่มึงมีแค่นี้นะหาย,ยางแล้วมาซุกนะเพราะว่าปิ๊ดแล้วสั่นน้ำนะเรียกว่าฮดนี่โอ้โหฮดกระตายหน่อหมักลายหนี่ง เออใส่ตามลอกดูค oh, uh, ือมาใส่ขาบมาไซโอ้เบิ่งนี่กว่าบานเจ้าก็บานข้าจ้าน่ะเนื้อนี่พระเขาปลูกได้บ่เป็นบ่กเขาปลูกได้เป็นสินอย่างอยู่บ่สร้างปู่เชลตาลีบ้านทำอะไรเออปลูกมากก็ฟื้นตายโูใหม่มันโอ้ไม่จะไปดูเห็ุพรตอนจักโมงอีกฮดใส่โบได้ฮดเห็นได้สั่เอาถอนดูดเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ในทิศหนึ่งแล้วเสียมาขาวเธอหนึ่งสร้อยยังสร้อยสร้อยกินกับสิสนับสนุนอยู่กินหมาแนแล้วนะดคู่ยอย่างนี้นะจักคู่กับแก่ไปจักบอกเลยคู่แก่คู่กับปู่อันแหละค <c oughs> ู่แหน่บ่มีแท่นี้ไปไปย่าง โอเคนะทุกคนตอนนี้เขากา็เด็กินแจงเรียบร้อยแล้วปุ่นสาปุ่นสาเดือนกันทั้งสี่ยังกันทั้งเทียงเนาะให้คนนำมีดไปเวียนเร่ง่มมาสิกับเนาะกินแจงเรียบร้อยๆดพอพอคนมหาคนไก่เนาะทุกคนคนอยู่อ่าหน้าเต๋อคนมหาอยู่บนห่วยพี่เนาะใกล้เติบชักัๆลัก,กว่ะซิบกุลัก,กว่ะหอนบอ่ประมาณนี้แหละเคนมาดินน,ำน้ำเนาะยีสวนเนาะถ้าบอกว่าอยากมาดินก็นมาดินเลยเนาะแจงยังเต็มอยู่ ทานอะนรก็หาหา,าดูมันเนาหรือมันลนงขวัญถรามันแข็งหมแสดงว่ามันมันมันเนาทำไมมันลงขวัญน,นะมัน,นู่แหวนมันสุกซำ ย่าลืมเดอ้อเมื่อเดอ้อเมื่อถามเขาจะเดอ้อเ้าจะสื่อเดอ้อเ,เ,เดี๋ยวเชียวเดี๋ยวเชียเขาเมื่อทรงให้ดอกก็ละเครื่องทางโอเคแล้วคนนอกคลิปนี้กาได้เห็ดตำอันทีว่ว่าอ่านอ้องสาวคนหนึง่งเราคอมเมนต์มาว่าให้เห็ดคลิปกลิ่นตกแต่งกับผู้สาวเนาพาพาผู้สาวมาเลาะสวนกะคือคลิปนี้เขาได้เื็ด แต่ตามสัญญาหรือว่าตามคอมินเนาะกาจะลืมเรื่องข้อมินข้อมินหนาเนาะอ่าคอมินหนาพระุ้ณเจ้าจะเป็นไฟอเนาะคลิปนี้ก็ให้ตามคอมินเด้ออ่าเขามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นเรื่องใจเห็นเนี่ยจะลยวะคือเว้น้ังหลังโอเคเนาะนี่เนาะเขาจะเย็นอยู่มูเนาะเขาจะมาหลินน้ำอยู่ไก่ทุกคนกาคือที่เราเอยบอกเนาะจะมาหลินกาข้อมินมาหรือว่าส่งส่งมาหากระไรด้วยเสื้อผ้ามาหีินทุกสวนทุกคน โอเคคลิปนี้กะสิจบลงสนีีเนาะทุกคนเนาะเข้ามาฝากกดไลค์ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้เด้อพอกันคลิปหนาเนาะทางล้างกัจทาเก่งเตียงจุ่มอกว่าสุกบอกไงเด้อสิมาเอากล้วยไ่ถามดูมูเขาไม่ได้นสุกฮัลโหลมีอไหนเธอสิสุกถามงูบ่